อืมแซ่บขนาดเลยจ้า อร่อยไหมลูก จะไงยัง ดิ
อร่อย
จะไงจะไง
กินกินนะ
อืม อืม โอ้ย
C'est trop bon, la sauce.
เลียถาดเลย
Mais pour de vrai, c'est trop bon. Ping.
Merci mon amour. มาเลยจ้า เมนูสองเราอีกแล้วสองคนวันนี้ มีลูกชายสุดที่รักมาทานข้าวด้วยด้วยจ้ะเด้อตำแอปเปิ้ลกุ้งสุกจ้าของคุณแม่ อันนี้ผัดเส้นจ้า ผัดเส้นบะหมี่เด้อ แล้วก็สลัดของคุณลูกจ้า มาเด้อ โอ้โห แซ่บๆเป็นตาแซ่บปะจ้าพี่น้องเอ้ย
ตา
เอ
ส
สวัสดีจ้าแมวบางโอนกรุบกรุบเนี่ยเจียรอสนุกสุขสบายเนาะจ้า
สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนสวัสดีทุกคนนะครับ Taa Supaporn Channel
มาเร็ว
ไม่เร็ว
มาจ้า
ไปเร็ว
แซ่บๆวันนี้มีเอ่อเอ่อเอ่อตำเอ่อตำแอปเปิ้ลใส่กุ้งสุกเลยจ้ะเด้อแล้วก็ของน้องลีโอก็คือระวังลูกน้ำ
Comme d'habitude.
อุ้ยสลัดเด้อ
Très bon.
สลัดจ้าสลัดแล้วก็วันนี้ทำผัดหมี่ค่ะ น้องอยากกินผัดหมี่เด้อวันนี้ เอาเลยจ้า
Ça va être trop bon.
Ouais, tu veux manger quoi d'abord?
Mm, oui, les nouilles.
Les nouilles อ๋อน้องบอกว่าจะกินเอ่อบะหมี่ก่อนเอาละจ้า เชิญแซ่บจ้า
Bon appétit.
คุณแม่ไม่ค่อยสบายเด้อ เป็นหวัดลง ลงคอ Je suis toussée c'est pas beau. อืมแซ่บๆจ้าอ่ะเด้ออืมก็มีเส้น เอ่อ ขนมจีนด้วยเด้อจ้าวันนี้ อืมหือเออแซ่บ อืมแซ่บขนาดเลยจ้า อร่อยไหมลูก จะไงยัง ดิ
อร่อย
จะไงจะไง
กินกินนะ
อืมแอปเปิลเขียวอยู่นี่จ้าทุกคน อืมอุ้ย Tu veux pas le euh,
Non, c'est
comment ça s'appelle là?
Baguette.
อืม
Oui, oui, baguette.
ถามน้องจะเอาอ่ะตะเกียบไหมน้องบอกแมว มีดอกอาร์ติโชกด้วยเด้อจ้าต้นหอม กินเคียงเด้อจ้าวันนี้ เลโอ มามังอร่อยอร่อย แม่อร่อยอร่อยลูก
อร่อย
หน่อไม้นิดนึง กินน้ำแล้ว เดี๋ยวอิ่มเร็วลูก บนอาพิจี้เร็ว
Bon appétit, mémé.
ขอบคุณครับลูก บอกทานให้อร่อยนะลูก อืม แซ่บมากเลยจ้ะพี่น้องเอ้ย ดู น้ำตำนี่ สุดยอด อืม อะไร
Il y a un monstre.
อะไร อย่าเรียน
Mais il y a un troll.
ดูดิก่อนล่ะ น้องบอกที่นี่มีอะไรบางอย่างไม่มี อะไรไม่ใช่
Ça, ça glisse.
อะไรลูก อืม อาร์ติโชก
Je t'ai marché sur le pied.
หนอ เปล่าลูกไม่ได้โดนเท้าแม่หรอก อร่อยมาก สาวตาชอบกินจ้ะมันเหมือน หัวปลี มีประโยชน์มากมายเลยเด้อขอบอก รู้สึกมังลูก Fais pas le bruit quand manger.
Fais pas de bruit, c'est la fourchette.
Oui. Avec le plat. บอกน้องทำ ดีๆหน่อยเวลากิน
Je suis vraiment maladroit.
อย่าเคาะถ้วยเคาะจานมันไม่ดีลูก C'est pas beau comme tu fais taper sur le assiette ลูก C'est pas bien. อืม C'est trop bon. อร่อยมาก แซ่บๆกินน้ำอีกแล้ว
อร่อยครับ
ครับลูก
Faut boire de l'eau.
ถ้วยมันจะเอียงเนาะจานอ่ะ
Bon appétit vous aussi.
น้องบอกว่า
Comment on dit en thaïlandais?
ทานให้อร่อยครับ
ทำได้อร่อยครับ
ทุกๆคน
ทุกๆคน
อร่อยไหมลูกอะไร
J'ai reçu un coup.
กว่า อืม ดูน้ำ ส้มตำ นัวนัว อืม
Maintenant, les amis, on passe à la salade.
อ่ะหมดแล้วเหรอลูก โอ้ย
Wow.
หมดแล้วหมดแล้วครับแม่ นั่นกินสลัดเลยอย่าเวลาซอสละลูกมีซอสอยู่นี่วิเนก ทานหมดเลยค่ะบะหมี่ น้องชอบมากเลย วันนี้ตาใส่น้ำมันเอ่อ น้ำมันมะกอกให้จ้ะ อืม อร่อย นี่
อร่อยครับ
นี่จะไงเนาะ ลูกจะไงเนาะ
ใช่เนาะ
บางปูนเอ้ย
เลย
<laughs> Ça t'a dit c'est très bon euh, mes amis voilà.
Est-ce que tu vas mettre un highlight?
อืม Pas encore. I like what?
Non, de toutes tes vidéos.
อืม
Avec moi, bien sûr.
อืม
<laughs>
เหลี่ยงซัว ครับลูก
Bien sûr, certain.
อืมอืมอืม
Bien sûr, certain.
ว้าวเผ็ด ลูกจะหมดก่อนแม่อีกแล้ว ดูว่าว่าฟิเนียว่างมามังอังกอล่ะ อืม
Bah oui.
อืม อืมข้าวเวท กุ้ง อู้ อร่อยไหมลูก
อร่อยครับ
ดีมาก Très bien. Je suis contente que tu aies bon appétit เร็ว
J'ai trop faim.
น้องบอกหิวมาก เราบอกดีใจที่ลูกกินอร่อย <laughs> กินแซ่บ
Oh bah ça, s'il te plaît.
กระดาษครับแม่
เจ้าดาครับแม่
กระดาษ
กระดาษครับแม่
อืม โกนเขมรจ้ะ รอเรือชัด อืม มีช้อนอยู่นี่นะลูก
Mm.
อย่าฟกเอ่อคุยแยกล่ะc'est pour la sauce ดูสำหรับ la sauce ซอสสลัดจ้ะน้องชอบมาก อือหือเผ็ดแต่แซ่บจ้ะ
Ça pique? Hmm?
ครับลูก เผ็ดมาก อืม อืม อะไร
Il a tout fini. Avant toi.
อีกแล้ว
Faut vite que tu finisses, maman.
Je peux pas tout finir แม่ไม่หมดหรอกลูก <laughs> เผ็ดแต่แซ่บ
Parce que ça pique trop.
อืม ไม่ใช่ très แซ่บ สตดีอร่อยมากลูก
Ça veut dire que c'est très bon.
ว้ายน้องบอก <laughs> ใช่เลยแม่ อร่อยมาก โอ้ย <laughs>
C'est trop bon, la sauce.
เลียถาดเลย
Mais pour de vrai, c'est trop bon. Oui.
Merci mon amour.
Oui, parce que t'es une grande cuisineuse. Cuisinière.
อืมไม่สั่งอืม ไม่เอานะ
Mais un, hein.
ไม่เอา เออ comme dernière fois c'est pas beau pas devant
Je l'ai fait, je l'ai fait à l'intérieur.
ไว้ pas devant le caméra ลูก
Là, je l'ai pas fait.
บอกน้องห้ามเลย
Là, je l'ai pas fait. Là, je l'ai pas fait fort.
ไม่สวย ไม่หล่อ
Hein? Là, je l'ai pas fait fort. Là, je l'ai pas fait fort.
อืม
Ah, ouais.
เอาเลยจ้า
So, ah, c'est pas fini?
อืม ยังไม่อิ่มหรอกจ้า เดี๋ยวตาจะตัด สาวตาจะตอดต่อกินต่อเลยจ้า เพราะว่าลูกชาย <laughs> ดู กินหมดแล้ว <laughs> ดูฟินี่เร็ว
Mod- Modelé.
หมดแล้วถาดใหญ่ๆเลยดู
หมดแล้ว
ไม่ได้โม้นะเด้อพี่น้อง น้องกินหมดจริงๆจ้า
Non.
เดี๋ยวตาก็จะกินต่อ เดี๋ยวเขาขอจบคลิปแค่นี้ก่อนเด้อจ้าเด้อ เอาละค่ะลูกค่ะ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ที่เข้ามารับชม
So, so like and subscribe, comment, share, and uh, uh,
Appuyez sur la
appuyez sur La cloche.
ปิ้งปิ้งปิ้ง
Ding ding ding.
จะได้แจ้งเตือนนะจ๊ะ ความแซ่บในแบบของเราสองคนแม่ลูกด้วยจ้ะเด้อ เดี๋ยวน้องเปิดเทอมแล้ว
Bye.
ของนานๆด้วยจ้าได้จะได้ถ่ายเอ่อคลิปลงด้วยกันอีกทีด้วยจ้าบ๊ายบาย
Bye bye.
สวัสดีจ้าไม่เอาบองโอ
Maman, c'était trop forte hein, pour cuisiner.
Moi?
Ouais.
Ah, c'est vrai?
Ouais.
Merci mon amour, tu bien mangé?
Ah oui, j'ai trop bien mangé, t'es trop forte.
Ah, merci, c'est gentil. Voici, euh, tu veux.
Mais sinon, j'aurais pas tout mangé.
อ๋ออะไรลูกไป
Allez, au revoir.
ไปลูก ไปเดี๋ยวแม่จะเก็บแล้ว <laughs> ลูกชมแม่ <laughs> ดีใจจ้ะ ลูกกินอร่อย แม่ก็สบายใจ น้องบอกว่าเดี๋ยวจ้า บอกว่าสาวตาเก่งมาก ทำอาหารอร่อย <laughs> กินแซ่บ กินหมดถ้วย หมดจาน หมดถาดอย่างที่เห็นด้วยจ้าเด้อ บ๊ายบาย อีกรอบ เด้อ